ดูตา ดูตาเขา ทำไมเที่ยวขนาดนี้ปุ๊กไม่เข้าใจเลย ปุ๊กไม่เคยเลี้ยงแมวตัวผู้นะคะ เลี้ยงแต่แมวตัวเมียที่ว่าเลี้ยงจริงๆจังๆ น้องชายเลี้ยงตัวผู้ก็หายไปเหมือนกัน ชื่อไอ้ไอ้เสือ น้องเสือ หางกุดน่ารัก ก็หาย แมวตัวเมียไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ดูสิ ดูสิ ตอนนั้นเที่ยวแค่ประมาณสัก ตอนนั้นก็หายันตีสาม เออ ก็หยุดไปสักพักหนึ่งก็จะเที่ยวประมาณสักสี่ทุ่ม ห้าทุ่มนี้ก็จะกลับมาแล้วนะคะ กลับมาหาปุ๊กมาเรียกปุ๊กเข้านอน เข้ามุ้ง แต่วันนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้ สว่างเลยครับ หนูเที่ยวจนสว่างเลยนะครับ นู่นก็เหมือนกันนะคะ เข้าบ้านไปแล้วนะคะ ไม่ค่อยสบายค่ะ Google ดูที่หน้าหมดหล่อเลย ตรงตาน่ะ หนาวหรือเปล่าลูก หนูหนาวปะ อาบน้ำมารู้สึกว่าเขาจะสั่น เดี๋ยวต้องปิดพัดลม ว่าไงคะ แสนดี แสนดี อ่ะ ออกมาไหม ออกมาไหม ออกปะ เหมือนเขาจะสั่น เดี๋ยวปุ๊กเช็ดตัวให้เขาแห้งกว่านี้ก่อนค่ะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าปุ๊กใช้คำพูดไม่เหมาะสมหรือว่าใช้อะไรไม่ดีกับแมว หรือว่ายังไงกับน้องแมวนะคะ ปุ๊กก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีบางครั้งปุ๊กก็ต้องสั่งสอนเขาเหมือนกัน บางครั้งเขาทำผิดนะคะ ตามใจเขาไม่ได้นะคะ นี่เห็นไหม มองนกและ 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 เดี๋ยวก็ไปจับนกมาอีก ใช่ไหม ใช่ไหม หืม เหรอ หืม เถียงแม่เหรอ เถียงปะ เถียงเหรอ ฮะ หนูทำผิดแล้วหนูเถียงแม่เหรอ เถียง <laughs> นกมันอยู่ข้างนอก นกมันอยู่ข้างนอก ตีนะ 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 ดื้อ แสนดีดื้อไหม ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กเช็ดตัวให้เขาใหม่ รู้สึกว่า ไม่ต้องมาเลย ทำผิดเนี่ย ทำผิดแล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเนี่ย ทำผิดแล้วทำเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้ง ทำผิดแล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง นี่จะออกนะคะ จะออก จะออก จะกระโดด จะกระโดด อ่ะ โดดไหม โดดไหม อืม โดดไหม อ่ะ โดดไหม จะฟังแม่ไหมเนี่ย จะฟังแม่ไหม ดูสิ ว่าดื้อไหม ดื้อไหม ดื้อไหม อืม ดูดิ เห็นไหมคะ อยู่ในกรงทำเป็นแบบ อยู่ในกรงทำเป็นแบบ เสื่อง ทำเป็นเสื่อง ทำเป็นแบบ อื้อหือ เงี้ย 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 ดื้อจริงๆ ใบไม้เยอะมากเลย เดี๋ยวปุ๊กต้องไอ้นี่นะเก็บไปทิ้ง มันเป็นไง หืม หนูดีจัดการให้แม่สิ อุ้ยช่วยกันเลีย ช่วยกันเลียให้น้อง ช่วยกันเลียให้น้อง อืม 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 อ๋อ มะเกือก อ่ะ ช่วยกันไอ้นี่ลูก ทำความสะอาดน้องให้น้อง วะ อ้าว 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 มันไปผิดกลิ่นมาหรือเปล่าคะเนี่ย หนูดี หนูดีไม่เอาลูก หนูดีไม่เอา ไม่เอา หนูดีไม่เอา หนูดี แม่ตีนะ น้องนะ